เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐพร ถาหมี ครูโรงเรียนบ้านปงของธรรมราชนุกูล ขอนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ถนนแม่จันเชียงแสน ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,493 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 21.36 ของจังหวัดเชียงราย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้และภูเขาสูง มีที่ราบในหุบเขา และที่ราบบริเวณลุ่มแม่น้ำ มีเขตบริการการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 5 อำเภอ ประกอบด้วย
อำเภอแม่จัน อำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอดอยหลวง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 มีคณะผู้บริหาร ประกอบด้วย นายวิเศษเชยกริน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 3 เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนนโยบาย และการดำเนินการตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 3 ประกอบด้วย นายชัยรัตน์ จินราช นายบัณฑิตเดชขันธ์ และนายโยธินสิทธิประเสริฐ โดยมีอัตรากำลังทั้งสิ้น 77 อัตรา มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 139 โรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน จำนวน 2,357 อัตรา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 35,491 คน
ส่วนที่ 2 ผลการดำเนินงานตามแบบตรวจราชการ และติดตามประเมินผลนโยบายและจุดเน้น ของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระยะที่ 3 มีรายละเอียดดังนี้ นโยบายด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 1. การดำเนินงานตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนมีศูนย์ความปลอดภัย มีทีมงานเพื่อดูแลและบริหารจัดการระบบ MOE Safety Center และมีการประเมินความเสี่ยงจากภัยทุกรูปแบบ เพื่อจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยขับเคลื่อนผ่านกลไก ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากร มีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีโรงเรียนที่เป็นต้นแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยได้รับรางวัลระดับดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัยระดับชาติ จำนวน 3 โรง ได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง เจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ 5 และชุมชนศึกษาบ้านแม่สแลบ 2. การดำเนินงานด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนในสังกัด เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.และผ่านการประเมินระดับ 1 ดาว จำนวน 76 แห่ง ระดับ 2 ดาว จำนวน 35 แห่ง และระดับ 3 ดาว จำนวน 28 แห่ง และมีการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โดยส่วนใหญ่จัดในรูปแบบของการเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม รวมถึงการขับเคลื่อนผ่านโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียนทุกคนอยู่ในระดับดีขึ้นไป 3. การดำเนินงานด้านการปกป้องคุ้มครองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และบุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการตามมาตรการป้องกันของแผนเผชิญเหตุระดับเขตพื้นที่ และระดับโรงเรียน เพื่อปกป้องคุ้มครองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน ครู และบุคลากร ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากร ได้รับการคุ้มครอง ดูแล ช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างเหมาะสม ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ มีความปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขตามบริบท ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา 1. การส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะของผู้เรียน โรงเรียนได้รับการส่งเสริม สนับสนุน กำกับติดตาม และให้คำปรึกษาในการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ครบทุกโรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความสามารถ ความถนัด ความสนใจของตนเองได้อย่างเหมาะสม ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนา มีประสบการณ์ ทำให้มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะให้กับผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ โดยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อค้นหาแนวปฏิบัติที่ดีในเดือนกันยายน 2566 ซึ่งจะได้แนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศต่อไป 2. การพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ คุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 ผ่านการเรียนรู้เชิงรุก ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน ครูได้รับการพัฒนา มีประสบการณ์ และสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ 3. การพัฒนาครูในด้านการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่มีการสื่อสารสร้างความเข้าใจ พัฒนา ให้ความรู้ คำแนะนำแก่ครูผู้สอน เพื่อให้สามารถทำการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ ส่งผลให้ครูสามารถดำเนินการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ของการประเมินอย่างแท้จริง นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศักยภาพ ตามความถนัดและความสนใจ 4. การจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่พัฒนาครูแกนนำจำนวน 521 คน เพื่อเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน โดยบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาเทคนิค รูปแบบ วิธีการจัดการเรียนรู้ Active Learning และนำไปจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ขั้นสูง และมีทักษะสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข 5. การพัฒนาทักษะดิจิทัล และภาษาคอมพิวเตอร์ coding ของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่พัฒนาครูแกนนำให้มีทักษะดิจิทัล และภาษาคอมพิวเตอร์ coding เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา ทักษะ การคิดเชิงวิพากษ์ การแก้ไข ใช้เหตุผลเชิงตรรกะ และพัฒนาวิธีแก้ปัญหาผ่านการคิดแบบอัลกอริทึม และสามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลและแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และการสร้างเสริมวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ทันสมัย น่าสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกสถานที่ เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม อย่างหลากหลาย โดยการทบทวนและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สร้างนิเวศการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และโรงเรียนมีหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการในกลุ่มสาระสังคม และข้ามกลุ่มสาระเรียนรู้เป็นแบบอย่างได้ 7. การส่งเสริมให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออมให้กับผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้กับครูแกนนำเพื่อขับเคลื่อนการจัดกิจกรรม พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะ เจตคติ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามบริบทพื้นที่ในมิติด้านการส่งเสริมความฉลาดรู้ ด้านการเงินและการออม ส่งผลให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญ และมีทัศนคติที่ดีในการออม รู้จักเก็บออมในวิธีที่เหมาะสม เป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาด รู้เท่าทัน มีภูมิคุ้มกันทางการเงิน 8. การพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและผลลัพธ์ที่ตัวผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่สร้างความเข้าใจกับโรงเรียนทุกโรง ส่งผลให้โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนมีการกำหนดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นเป้าหมายของหลักสูตร ลงสู่การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน รวมถึงการดำเนินระบบประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด 9. การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่มีโรงเรียนคุณภาพ 14 แห่ง โดยมีโรงเรียนต้นแบบจำนวน 1 แห่ง คือโรงเรียนบ้านแม่คำประชานุเคราะห์ ผลการขับเคลื่อนโครงการแบ่งเป็น 2 ด้านดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนได้รับการพัฒนาตามนโยบายครบ 8 จุดเน้น ส่งผลให้โรงเรียนมีฐานข้อมูล ในการบริหารจัดการผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากร มีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ รวมถึงมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ครูได้รับการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สามารถจัดการเรียนรู้ เชิงรุก มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นเอกลักษณ์ ภายใต้ชื่อหลักสูตร ลุ่มน้ำคำ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพตามมาตรฐาน มีระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม วัดและประเมินผลที่หลากหลาย ทั้งการนิเทศภายในและภายนอก 2. ด้านการใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนคุณภาพ มีดังนี้ ด้านบุคลากร มีการจัดกิจกรรมค่าย3ภาษา ร่วมกันโดยบูรณาการ บุคลากร และงบประมาณในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะการใช้ภาษาของผู้เรียน ด้านสถานที่ มีการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนเครือข่าย รวมถึงการใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ยุวกชาติ กีฬา และนันทนาการ ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2567 มีแนวโน้มว่าโรงเรียนในเครือข่ายจะมาเรียนรวมกับโรงเรียนหลักจำนวน 3 โรงเรียน ซึ่งเป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่กำหนด ด้านนโยบายการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 1. การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ในปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่ติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคัน ทั้งหมดจำนวน 249 ราย โดยดำเนินการส่งตัวเข้าเรียนในระบบการศึกษา 202 ราย และสำเร็จการศึกษาภาคบังคับไปแล้วจำนวน 47 ราย 2. การส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาการสมวัยอย่างมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาครอบคลุมทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการในภาพรวมแต่ละด้าน ส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี มีร่างกายแข็งแรงตามวัย มีสุขภาพจิตดี มีสุนทรียภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และจิตใจที่ดีงาม มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือมีสถานศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ตามแนวคิด High Scope จำนวน1โรงเรียน คือโรงเรียนอนุบาลแม่สายสายศิลปศาสตร์ และมีโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้เชิงรุก ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่จำนวน 33 โรงเรียน 3. การจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กทุกกลุ่มเข้าศึกษาการเรียนรู้และการฝึกอาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่มีการจัดการศึกษาโดยครอบครัวโฮมสคูลในพื้นที่จำนวน 7 บ้าน โดยมีนักเรียนจำนวน 7 คน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่มีระบบนิเทศ กำกับติดตาม วัดและประเมินผล ให้เป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตร สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน 4. การขับเคลื่อนโครงการทวิศึกษาแนวใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่มีโรงเรียนที่เปิดสอนทวิศึกษาจำนวน 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 โรงเรียนบ้านเทิดไทย บ้านห้วยพึ่ง และบ้านห้วยไร่สามัคคี โดยเปิดสอนในสาขาที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา มีทางเลือกในการเข้าสู่การศึกษาที่หลากหลาย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพระหว่างเรียน และสามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ในอนาคต โดยมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 มีหลักสูตรเรื่อง รู้เท่าทันดิจิทัล Digital Disruptor เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ เจตคติ และสมรรถนะ เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา และสามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองได้ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 1. การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ PA สำนักงานเขตพื้นที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ โดยอบรมให้ความรู้ตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรมีวิทยาฐานะชำนาญการ โดยเข้ารับการประเมิน 128 ราย ผ่านเกณฑ์ 127 ราย คิดเป็นร้อยละ 99.23 และมีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เข้ารับการประเมิน 27 ราย ผ่านเกณฑ์การประเมิน 23 ราย คิดเป็นร้อยละ 85.71 2. การพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และสมรรถนะที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal สำนักงานเขตพื้นที่จัดอบรมเพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากร ให้มีคุณลักษณะเหมาะสม รองรับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบใหม่ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และสมรรถนะที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะทางด้านเทคโนโลยี สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มตามศักยภาพ และสามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีข้าราชการครูและบุคลากร ประสบปัญหาหนี้สินที่ไม่สามารถบริหารจัดการได้ เนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่ได้มีแนวปฏิบัติที่ดีสำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู คือการบริหารจัดการแบบเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ช่วยเหลือข้าราชการครูและบุคลากรที่ประสบปัญหาหนี้สิน โดยจะให้คำปรึกษา แนะนำ แก้ไขปัญหาเป็นรายกรณี หากไม่สามารถบริหารจัดการได้ สำนักงานเขตพื้นที่ยังได้จัดตั้งศูนย์ดูแลช่วยเหลือหนี้สินครู ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย เพื่อให้การช่วยเหลือตามลำดับต่อไป ด้านการพัฒนาระบบราชการและบริการภาครัฐยุคดิจิทัล 1. การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการ สำนักงานเขตพื้นที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการแก่ผู้รับบริการ ผ่านระบบออนไลน์ในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อประมวลสรุป และนำเสนอทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเว็บไซต์ของสคป.เชียงรายเขต 3 สามารถสืบค้นใช้ประโยชน์ บริหารจัดการตามความต้องการที่ครอบคลุมภารกิจ 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป เช่น ระบบสำนักงานอัจฉริยะ Smart Office มีระบบเงินเดือนออนไลน์ e-money นอกจากนี้ยังมีระบบนิเทศออนไลน์ เช่น Line เพจ Facebook YouTube ระบบ Zoom Meeting และระบบ Live Streaming ระบบบำเหน็จบำนาญ และสวัสดิการรักษาพยาบาล ส่งผลให้การบริหารงานและบริการของสำนักงานเขตพื้นที่ มีความสะดวกรวดเร็ว ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน มีการใช้จ่ายงบประมาณ เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางราชการกำหนด ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน มีความประทับใจในการบริหารจัดการและให้บริการ สอดคล้องกับแนวการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 2. การทำงานแบบบูรณาการ การมีส่วนร่วมกับชุมชน หน่วยงาน องค์กรอื่น ๆ ทั้งในพื้นที่และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สำนักงานเขตพื้นที่ทำงานแบบบูรณาการ การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานองค์กรอื่น ๆ ดังนี้ 1. องค์การแพลน อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย ภายใต้โครงการ Next Gen Youth เพื่อการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ STEM การใช้ coding ผ่านเครื่องมือ micro:bit เพื่อช่วยมุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกคิดอย่างเป็นระบบ 2. มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ภายใต้โครงการพัฒนาครูให้เป็น Learning Coach ผ่านกระบวนการเรียนรู้สอนแบบ Active Learning และ PLC เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ศตวรรษที่ 21 3. ศูนย์การศึกษาพิเศษ ผ่านการอบรมผู้คัดกรองคนพิการ เพื่อพัฒนาครูที่จัดการเรียนรวม ให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือพิการเรียนรวม 4. สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ภายใต้โครงการโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนสู้ฝุ่นจังหวัดเชียงราย โดยมีโรงเรียนต้นแบบเข้าร่วมโครงการจำนวน 5 โรงเรียน 5. มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ภายใต้โครงการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยสำหรับเด็กที่ไม่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ โรงเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และพื้นที่ข้างเคียง ขยายผลการพัฒนา โดยพัฒนานักเรียนในระดับอนุบาล ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่จำนวน 33 โรงเรียน และการพัฒนาครูในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยของนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนด้านภาษาไทยสูงขึ้นตามลำดับ